แอป Meta เอ ไอ มาแล้วครับผม สื่อนี้ทำเพื่อนๆ คนตาบอดและคนสายตาเลือนลางนะครับ โอเค บริการหมอคอมนำเสนอซ้ายมือเนี่ย เออ โหลดมาแล้ว
Meta เอ ไอแตะสองครั้งเพื่อเปิด
Meta เอไอ นะครับโหลดจาก App Store ได้สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Voice Over ฟรีนะครับ ส่วนขวามือนี่
อุปกรณ์แท็บที่ห้าจากห้า
โอ้ มี ห้า แท็บเลยเหรอ อันนี้เพื่อนๆโหลดได้จาก Play Store นะครับผมใช้งานร่วมกับ TalkBack ได้ แต่อุบน iPhone เนี่ย เดี๋ยวมีเรื่องฝากถึง Meta ด้วย ยังรู้สึก Label ผิดนิดๆหน่อยๆเนาะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาแก้ได้ก็จะดีเลย ทั้งสองระบบนะครับ โหลดมาแล้วนะครับ ทั้ง iOS และ Android ผ่าน App Store แล้วก็ Play Store สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Facebook ของคุณ ถ้าคุณใช้ Facebook ใช้ Messenger อยู่แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชีของคุณ กดอนุญาตไป แล้วก็ทำตามขั้นตอนเขา หลังจากนั้นอันนึงเลย ถ้าคุณไม่มี ผมก็ไม่มีคือแว่นเล Ray-Ban อ่า Meta Ray-Ban ถ้าไม่มีกดปิดออกมานะครับ แล้วก็ออกจากการตั้งค่าออกมา ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะใช้งานได้ แต่ว่าตอนนี้ผมว่าคนน่าจะโหลดใช้เยอะ เพราะวันนี้มีข่าวสารจากทุกเพจทุกช่อง YouTube เลยนะครับผม
มาไม่ลุ Meta เอ ไอ
อ่ะ เดี๋ยวเราลองลองบน
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
อ่ะ เดี๋ยวยังไงถ้าตรงไม่ตรงขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้สื่อนี้ให้เพื่อนๆฟังเสียงแล้วกันนะครับ ก็เข้าไปที่ Meta เอ ไอ บน App Store ผมโหลดมาแล้ว ก็หน้าตาคล้ายๆกันทั้ง
Meta เอ ไอโปรไฟล์และการตั้งค่าปุ่ม
ซ้ายและขวาเลยนะครับ อ่ะ ปุ่มบนสุดของ Voice Over ที่คนใช้ iPhone อยู่ก็เป็นโปรไฟล์และการตั้งค่านะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่า
ปุ่มท้องลองใหม่หรือไม่ปุ่ม
เนี่ยครับ ตอนนี้รู้สึกว่าคนใช้เยอะจนระบบ iOS นะมีอาการรวนๆ จริงๆ หน้านี้พอเข้ามาเขาก็จะมีแนะนำว่านะครับว่า เอ่อ Meta เอ ไอ เอ่อ มีเหมือนกับเริ่มต้นให้คุณอะสร้างภาพให้ถามนู่นถามนี่มีตัวอย่างให้คุณสามารถเข้าไปใช้งานได้ แต่เรามาโฟกัสกันด้านล่างดีกว่า เรามาดูกันฝั่งระบบปฏิบัติการ Android นะ อ่า ระบบปฏิบัติการ Android ด้านบนสุด
อยู่ในรายการ
อ่า
การดำเนินการปุ่ม
อ่า นี่ครับ เขาจะเป็นอย่างนี้
การดำเราควรเริ่มจากตรงไหนดี
อ่า เนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดอันนี้บน Android รู้สึกยังปกติ
เรียนรู้วิธีใช้เอไอ
เนี่ย
สร้างรูปภาพคาเฟ่บนดวงจันทร์ที่เป็นภาพวาดปุ่ม
อันนี้ผมใช้ TalkBack นะครับ หนึ่งนิ้วปัดขวาตามปกติเลยเนี่ย
ทดสอบความรู้เรื่องรายการทีวีของฉันปุ่ม
เขาก็จะมีข้อแนะนำต่างๆให้
ค้นพบส่วนหัว
อ่ะ โอเค แต่เรามาโฟกัสที่ด้านล่างของทั้ง iOS และ Android เหมือนกันนะครับ ก็คือ
กลับปุ่มไม่อยู่ในคนพบแท็บที่หนึ่งจากห้าเลือกแล้วอยู่ในรายการหน้าต่าง Meta เอ
อ่ะ จริงๆแท็บเนี้ย
ไอ
น่าจะเป็นแท็บ แท็บค้นพบนะครับ แต่บน iOS
เลือกอยู่หน้าหลักแท็บหนึ่งจากห้ารายการ
หน้าหลักนะครับคือใส่ label ผิดนะครับ ก็เอาเป็นว่าไม่เป็นไร แท็บแรกคือเหมือนกัน ใน iOS บอกว่าหน้าหลัก แต่จริงๆคือค้นพบนะครับ แท็บที่สองของ เอ่อ จริงๆเขาบน อ่ะ คราวนี้มาที่ Android แล้ว
หน้าหลักแท็บที่สองจากห้าเลือกแล้ว
หน้าหลักเนี่ย หน้าหลัก จริงๆ แท็บที่สองคือหน้าหลัก บน iOS ก็เป็น
หน้าหลักแท็บสองจากห้ารายการ
หน้าหลักเหมือนกันนะครับ แท็บที่สาม
ประวัติแท็บที่สามจากห้า
เป็นประวัติของ iOS เหรอครับ
ประวัติแท็บสามจากห้ารายการ
อ่า เหมือนกันครับ ตอนนี้ไม่ต่างกันละ แท็บที่สี่
การแจ้งเตือนแท็บที่สี่จากห้า
การแจ้งเตือนครับ เรามาดู iOS มั่ง
กิจกรรมแท็บสี่จากห้ารายการ
กิจกรรม เออ จริงๆมันก็คือประวัติเหรอครับนะ เออ ไม่รู้ทำไมเขา ทีมงานเดียวกันป่ะครับ ทั้ง iOS และ Android เออ label มาไม่เหมือนกัน
อุปกรณ์แท็บที่ห้าจากห้า
และแท็บที่ห้าก็คือ
อุปกรณ์แท็บห้าจากห้ารายการ
อุปกรณ์นะครับ วิธีการใช้น่ะเหมือนกันนะครับ คือให้มาโฟกัสที่แท็บแรกจะเป็นแท็บหน้าหลักหรือค้นพบก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมอย่างอย่างบน iPhone เนี่ยผมปัดซ้ายย้อนกลับมา
กิจกรรมประวัติ หน้าหลัก เลือกอยู่ หน้าหลัก ส่งปุ่ม
จะมีปุ่มส่งนะครับอ่ะลงของ Android บ้างนะครับ ถ้าเราปัดซ้ายย้อนกลับมา
การแจ้งเตือนประวัติ หน้าหลักแท็บคนกดแท็บช่องแก้ไข ถาม มีท่า เอ ไอ ไม่อยู่ในรายการ
ของอ่า Android จะปัดมาเจอช่องแก้ไขเลย แต่ถ้า iOS จะเจอปุ่มส่งก่อน iOS ให้ปัดซ้ายอีกทีหนึ่งสำหรับคนใช้งาน VoiceOver คือหลักการพูดง่ายๆครับ ผมจะสอนใช้งานบน iOS หรือ Android หลักการมันเหมือนกันเพียงแค่ว่าการ label หรือการวางตำแหน่งเนี่ยผิดเพี้ยนเล็กๆน้อยๆ แต่ใช้งานเหมือนกันครับ ผมปัดซ้ายมาที่เนี่ย
ถาม มีท่า เอ ไอ ปุ่ม
อ่าอย่างถาม
แต่เพื่อถาม มีท่า เอ ไอ
ตรงเนี้ยจะเป็นแตะเพื่อถาม Meta เอ ไอ แต่ว่าถ้าบน Android เนี่ยจะเป็นตรงนี้
เรียนรู้สร้างรูปภาพ
อ่าเดี๋ยวนะ
ช่องแก้ไข ถาม มีท่า เอ ไอ ไม่อยู่ในรายการ
อ่าเป็นช่องแก้ไขคือแตะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าตรงนี้ หรือจะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าตรงนี้
ส่งถาม มีท่า เอ ไอ ปุ่ม
อ่า
แต่เพื่อถามมีท่า
อันเนี้ย
เอ ไอ
iOS เป็นแบบนี้แต่ Android เป็นช่องแก้ไข แต่เมื่อทั้งสองฝั่งหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ตึกตึก
ถาม มีท่า เอ ไอช่องป้อน
Showing English Plus Q W E R T Y คีย์บอร์ดกำลังแสดงโค้ด
ข้อความกำลังแก้ไข หมวดตัวอักษรตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
ก็เปิดแป้นพิมพ์เหมือนกันล่ะครับ เดี๋ยวผมขอลองบน iPhone แล้วกันนะครับ อย่างเช่นผมจะถามว่า ขอทราบประวัติของสตีฟ จ็อบส์หน่อยครับ ปึ๊บ
แทรกขอทราบประวัติของสตีฟ จอบหน่อยครับแล้ว
อ่า บิดาของ iOS นะครับผม อ่า ผู้สร้าง อ่า Apple นั่นเอง
ส่งปุ่ม
แล้วเราก็ปัดขวาหนึ่งครั้งจะมีปุ่มส่งนะครับ ก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งไปปึ๊บ
หยุดตอบกลับ
อ่ะ แล้วถ้าเป็นบน Android เนี่ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ
ตัวพิมพ์ใหญ่ Space เน้นกลางควิหน้าต่างโค้ด
อ่า next lang
กำลังแสดงแป้นพิมพ์ ไทยไทย Open Features Menu
อ่ะผม จะใช้ ผมใช้
ขอทราบประวัติของสตีฟจอบหน่อยครับ
แป้นพิมพ์สติกเกอร์
อ่าเดี๋ยวนะ
แต่สามครั้งด้วยนิ้วเดียวเพื่อเปิดตัวเลือกการกด
อ่าเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวทาง
การตั้งค่าทีม
อ่า เดี๋ยวขอนั่น อ่า
ชอช้าง Use Voice Typing
อ่า Use Voice Typing อ่า ผมจะใช้พิมพ์ด้วยเสียงนะครับ ขอทราบประวัติผู้ก่อตั้ง Google หน่อยครับ
การป้อนข้อมูลด้วยเสียงหยุดแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ เขาพิมพ์อะไรลงไปให้ เมื่อหยุดพิมพ์ด้วยเสียงแล้ว
กำลังแก้ไข ขอทราบประวัติผู้ก่อตั้ง Google หน่อยครับ ช่องแก้ไข
โอ้มาแล้วนะครับ ขอทราบประวัติหน่อยครับ แล้วเราก็อันนี้บน Android นะครับ เราก็ปัดขวามาที่ปุ่ม
ส่งปุ่ม
ส่งนะครับ ก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งส่ง ส่งเหมือนกันอ่ะ
ปิดปุ่มซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
คราวนี้มาดูที่
ข้อความถูกสร้างด้วย เอ ไอ บางส่วนอาจไม่ถูกต้อง
อ่า
หรือไม่เหมาะสมเรียนรู้เพิ่มเติมปุ่ม
อ้าวเขาเตือนเรานะครับ ว่าข้อมูลจาก เอ ไอ เนี่ยคุณต้องพิจารณาให้ดี คราวนี้บนระบบปฏิบัติการ iOS เดี๋ยวผมจะ
ขอทราบประวัติของสตีฟ จอบหน่อยครับ
อ่า นี่คือทราบประวัติของ
แต่สามครั้งด้วยนิ้วเดียวเพื่อเปิดตัวเลือกการกดค้าง
อ่า
สตีฟ จอบ หนึ่ง เก้า ห้า ห้าสองศูนย์
อันนี้ อันนี้ผมปัดขวามา ผมแตะที่คำถามที่เขา อ่า ผมถามเขาไป แล้วเราปัดขวามา
ขอทราบสตีฟ จอบ หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เป็นนักธุรกิจและนักประดิษฐ์ชาวอเมริกัน ผู้ร่วมก่อตั้งและเป็นอดีตประธานบริษัทแอปเปิลเขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ สตีฟ จ็อบเกิดที่เมืองซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย และเติบโตในเมืองเมาน์เทนวิว รัฐแคลิฟอร์เนีย เขาเริ่มสนใจด้านเทคโนโลยีและดีไซน์
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยนะครับผม เราสามารถปัดขวาไป
ตอบกลับมีท่า เอ ไอ จุดไข่ปลาสามจุดปุ่ม
ตอบกลับเพื่อถามเพิ่มได้นะครับผม
แต่เพื่อตอบกลับมีท่า เอ ไอ
อ่า ถามเพิ่มได้คืออยากรู้หรืออะไรเพิ่มเติม ถามตรงนี้เพิ่มไปหลังจากที่คุณอ่านจบเมื่อกี้ยาวผมเลยอ่านไม่จบนะ
ส่งปุ่ม
อ่า สามารถที่จะส่งเออ ผมต้องบอกว่าผมมาถึงแค่นี้เพราะเวลาผมมีน้อยนะครับ เพราะวันนี้เดี๋ยวต้องไปเปิดบริการหมอคอมเพื่อนๆเล่นต่อกันว่าส่งส่งไปไหนอะไรยังไง
ทำมีท่าไอช่องป้อนข้อความ
อ่าแล้วก็ถามถามเรื่องใหม่ต่อได้หรือ
ใช้วงเพื่อเข้าถึงส่งตอบกลับสตีฟ ขอทราบประวัติแชร์ปุ่ม
สามารถแชร์ได้ ซึ่งต้องบอกว่าเขาเขาทำในแอป Meta เอ ไอ เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเป็นเป็น Facebook จำลองในนี้เลยอ่ะคือมีมีแท็บอื่นๆที่มีคนถามอะไรเกี่ยวกับ Meta เอ ไอ แล้วมาแชร์กันคุณสามารถไปกดถูกใจไปคอมเมนต์เหมือนเรายก Facebook ที่คนใช้แต่ Meta คนคนเล่นแต่ Meta เอ ไอ เนี่ยถามเรื่องราวของ Meta เอ ไอ อย่างเดียวเนี่ยมาอยู่ในแท็บหน้าหลักรู้สึกว่าอยู่ในแท็บหน้าหลักนะครับ ก็เข้าไปที่จะไปกดถูกใจของคำคำถามอื่นๆเกี่ยวกับ เอ ไอ กับเขาได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำถาม เอ ไอ เขาได้ ซึ่งจะอยู่ในแท็บหน้าหลักนะครับ แท็บที่สองเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูบน Android
แชร์ปุ่ม
อ่าเนี่ย
ปิด แชร์ปุ่ม
แชร์อันนี้บน Android แล้วนะครับ Talkback
ช่องแก้ไขตอบกลับมีท่า
อ่า
ขอทราบประวัติผู้ก่อตั้ง Google หน่อยครับมูลค่าหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่
อ่า ปึ๊บ
ผู้ก่อตั้ง Google คือแลรี เพจและเซอร์เกย์ บาริน ทั้งสองคนนี้เป็นนักศึกษาปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ในรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา แลรี เพจเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม คควายสศาลาจุดหนึ่ง
อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่า
ปิดปุ่มไม่อยู่ในแชร์ปุ่ม
อ่า อ่า เนี่ยแชร์ได้
ช่องแก้ไขตอบกลับมีท่าไอ
อ่าถาม Meta เอ ไอ เกี่ยวกับคำถามนี้เสริมได้ อ่า แล้วก็มี
ขอทราบประวัติผู้ก่อตั้ง
อ้าวโอเคทำไมมีประมาณนี้เนาะ อาจจะต้องใช้เทคนิคเพิ่มเติม ผมมีเวลาน้อยนะครับ บริการหมอคอมต้องรีบไปเปิดที่สายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ นะครับ เมนูหลักกดเก้ากดหนึ่ง ท่านที่ใช้งานแล้วอยากจะมาเสริมความรู้โทรมาโทรมาบอกผมโดยตรงนะ เพราะบางทีเขียนบอกกันเนี่ยเออบางทีการสื่อสาร เอ๊ะ เราพูดที่แท็บเดียวกันไหม หรือสื่อสารตรงกันไหม ก็อาจจะโทรเข้าที่บริการหมอคอมที่สายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เมนูหลักกดเก้าและกดหนึ่ง ในวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมง สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ แต่วันนี้ต้องขออภัยจริง เราจะเปิดในวันนี้ วันนี้สิ้นเดือนแล้วเนาะ เออ แล้วหนึ่ง เดี๋ยวต้องเดินทางไปจังหวัดแพร่ไปร่วมงานอนุสรณ์อาจารย์มนเทียนบุญตันนะครับ รวมถึงเอ่ออยู่ที่นู่น หนึ่ง สอง สาม วันที่สี่ เอ่อ ก็เป็นวันอาทิตย์วันหยุดเนาะ วันที่ห้าวันชดเชย กลับมาปฏิบัติหน้าที่บริการหมอคอมวันที่หกอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามลองไปโหลดใช้งานกันดูเกี่ยวกับ Meta เอ ไอ นะครับ ขออภัยด้วยที่ไม่ได้แปะลิงก์ด้วยเวลาน้อยจริงๆ แต่ว่าความรู้แล้วก็กิจกรรมอื่นๆมีเยอะมาก แต่เอาเป็นว่ามาเรียนรู้และเดินทางไปด้วยกันกับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พักกันครับ อืม มันทำอะไรได้มากกว่านี้ แต่ว่าเอามาบอกกันว่ามันใช้งานคือประมาณนี้แล้วกันนะ ทั้ง อ่า iOS และ Android สำหรับคนใช้งาน Voice Over และ Talkback โอเค พอเข้าถึงได้ในระดับหนึ่ง เพียงแค่ว่า อ่า ปรับปรุงพัฒนาตัวแอปอีกนิดนึง ผมว่า เอ่อ เราจะยิ้มได้นะครับ แต่ก็ดีแล้วแหละใช้งานได้ โหลดไปใช้กันเลย ใครอยากมีแอป Meta เอ ไอ ที่ไม่ได้ใช้บน Messenger หรือถ้าใครอยากใช้ Messenger แบบเดิมก็ใช้ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม